ดูสิดูสิ
เดี๋ยวจะพาไปชมทางขึ้นนะคะทุกคน ทางขึ้นภูทอกด้วยค่ะโปรดแต่งกายให้สุภาพวันนี้เราสุภาพมากแล้ว เวลาเปิดปิดก็จะประมาณนี้นะคะ ข้อปฏิบัติเนาะของนักท่องเที่ยวภูทอกเพิ่นก็จะมีคำประกาศอันนี้นะคะ เป็นทางขึ้นภูเขา
อาแต่ว่ามันเพิ่งเปียกเด้
แม่นมันเปียก
อืม
มันเป็นเปียกๆเนาะ
อืม
ขึ้นไปได้ครั้งหนึ่ง
เนี่ยเราก็ขึ้นไปชั้นเดียว
เอาค่ะ
ขึ้นไปชั้น
เออ
ถ้าฝนตก
ฝนตกเนาะมันบ่เป็นตาขึ้นเนาะมันเป็นตาเมินตรึดบึบ
อืม อืม หนึ่งย่านนี้สิตะย่าน
ต้นไม้ใหญ่มันหลายมันเลยบ่แห้งเนาะ
แม่นถูกต้องเพิ่นขึ้น
เออ
มันสิตัว
เนี่ย
เสียงใดน้ำฮะ
แม่นคือเสียงไดน้ำนี่
อืม
ใช่ใช่นี่เด้นี่เด้มันมีท่ออยู่ ท่อแป๊บเหล็ก
เออนี่ มันสูบขึ้นเทิงอยู่เด้อค่ะ
เดี๋ยวว่างแน่ เพราะน้ำมันจะเพิ่ม
อืม
อืมแต่ว่าอันที่เพิ่นนั่น
แม่น
รถขึ้นไปเทิงได้ เพิ่นมีทางขึ้นไปหึ หลังคือแบบ
จักแหล้ว
เพราะว่าได้เพิ่นขึ้น โอ๊ยคือเริ่มมีอาการไข้
<laughs> โหก็ขึ้นนึงติ
สั่ง
อืม
แต่พื้นมันจะเปียกเนาะ
ทางขึ้นเพิ่นสร้าง อันเพิ่นสร้างเข้ามาแต่กี้มันมีเด้เขาบ่ได้ขึ้นมาแต่โดนแล้วเด้
ใช่ อ๋ออันนี้มีแล้วเข้ามาปีบางอย่างนี่ มาสุปี
ตัวอีหยังน่ะ
ไหน
เด้ๆๆแล่นๆๆๆๆแล่นๆ
แล่นบ่ ใสใส
แล่นๆ
เข้าไปแล้วเหรอ
เด้ๆ หอกขาวพี่ กระหอกขาวอยู่พี่ อันนั้นแล่น
ลี่ละเด้หัน
บ่แม่นเพิ่นขึ้นกกไม้บ่น้อ
บ่ลี่อยู่ขี้หินหันแหละ
ถ้าขึ้นก็ต้องขึ้นนะ
บ่ทันบ่เห็น พวกเราคือนักสำรวจ นี่เลี้ยวกระดอกกระรอกขาว
กระหอกขาวระวังมือเด้อเธอ
กระรอกขาว
กระรอก
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
นี่ มีสองตัวบ่
อ๋อเห็นละเห็นละ อ๋อเห็นโอ้นาง นี่ไงนี่ไงมีสองตัวเขาเป็นนู้นตัวหนึ่งแยกไปทางโน้นแล้ว
เขาเป็นแฟนกันเหรอ
เขาเป็นแฟนกันแน่เลย
โอ้ยเป็นตาย้านเลยไหม
ใช่
ย้านเด้อ
เออเนาะ
เป็นคือหัวงูเอ้ย
นี่เขาชูคอเนาะ
อืมมันปากลายๆ
หางลายเนาะ
เขากัดบ่
จ้ะ
เด้ๆๆๆ
อ๋ออุ้ย
โอ้ย มันคือกะปอมนี่เด้อ
กิ้งก่า กิ้งกือ ไออีกัวน่า
อีกัวน่าเหรอ
อืม
กิ้งกือวะเนาะ
เอ้า ตัวนั้นอาจสิเป็นแลน แต่ว่าตัวนี้อีกัวน่าเนาะ
อืม
แม่นบ่ มีแผงหลังบ่
มีแผงหลังคือกันบ่ นางอยู่ในโขดหินนั่นแหละ นางอยู่ในโขดหินนั่นแหละ
ตัวนั้นเด้ซั่น
ไม่ นางวิ่งขึ้นมา นางวิ่งขึ้นมานี่ นางวิ่งขึ้นมาหิน
อยู่ว่ามันสวดผู้อยู่
อุ้ย เฮ้ย ว้าย เหมือนเขาจะกัดเรา ไอ้ กูเด้สู ฉันเด้สู ฉันเด้ซัน ฉันต้องไปทางไหน ไปทางไหนเบิ่งดู เขาจ้องนะ เหมือนเขาจ้องฉันเลยนะเธอ แล่นไปทางบุญมันมีทางออกอยู่ติ <laughs> ฉันคือแล่นมาพี้ซัน ไอ้ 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 เขาไปแล้ว เขาไปแล้ว เขาไปตามทางของเขาแล้ว เออ ตอดเงา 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 ฉันก็ไปเหมือนกัน โอ้ย ตาย้าน ไป ไป โอ้ย ฉันก็ตื่นหมด โอ้ เฮาก็จนกรี๊ดเนาะสู โอ้ย โอ้ย อันนี้มื่นอยู่เด้อนี่ อุ้ย ตื่นหมดเลย ปาดมาเด้อขวัญเอ้ย
เอาสูงอย่าขึ้นไปสูงเลยเด้
บ่ บ่ นี่ลงนี่ ลงนี่ ลงนี่บ่
เอ้า อีหมา เพิ่นเฮ็ดแบบนี้บ่ซุมื้อนี้
เพิ่นเฮ็ดหนทาง
บ่ได้เป็นสะพานไม้คือแต่เก่าบ่ แม่นบ่
เป็น <laughs> ข้างบนน่ะก็เป็นเหมือนเดิม อุ้ย เพิ่นเฮ็ดอันนั้นใหม่เด้นั่น
แม่น
แต่กี้บ่มี
นั่น เพิ่นเฮ็ดเทิงๆ นั่น เทิงๆ นั่น
เนี่ย เนี่ย อันนี้บ่ได้มา มาอยู่แต่ว่าอยู่รอบนอก บ่ได้เข้ามาในปานนี้จักเทื่อ
โอ้ เพิ่นเฮ็ดใหม่เด้ สูงๆ พุ้นน่ะ โอ้ย พี้นะเฮ้ย มันจะเป็นแบบนี้ นี่ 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 เพิ่นกำลังเฮ็ดเป็นศาลาใหม่นี่ ภูทอก เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มีหน้าต่างด้วย เพิ่นเฮ็ดใหม่
ส้มๆ
เออ ส้มๆ เทิงๆ นั่นล่ะเฮ้ย น่าจะอยู่ชั้น 5 ชั้น 6 เนาะ ตัวนั้นชั้น 5 เนาะ น่าสิเป็นชั้น 5 ฮะ มันอ้าว
ห้องน้ำบ่นี่
เออ นี่ห้องน้ำเฮ้ย โอ้ย ยังอันตกใจอันบางยานี่อยู่ คุณครีเอเตอร์เขาบ่มาเด้ ครีเอเตอร์เขากำลังย่าง พุ้นน่ะ อันนี้เราไม่ได้ขึ้นไปนะคะ เรากำลังลงละ มันมีตะไคร่น้ำหลายทุกคน มันบ่เป็นตาขึ้นมื้อนี้ มันบ่เป็นตาขึ้น ดาราสาวหั่นนะ ยาก ยากนำเพิ่นผู้เดียว ยากนำดาราสาว เออ ผู้บ่ค่อยอยากไปไสหั่น ไปถอยชุดมาใหม่เบิดมื้อนี้
ชุดเก่าจ้า ดื้อเอา
ดาราสาวท่านหนึ่ง มันเป็นขี้ไคร่น้ำหลายแฮงเนาะ เออ หยุม
ก็ได้หยุมตีนเกิดกูแห้งเก่ง เก่งตรงไหน
โอ้ย บ่มีแล้ว โอ้ย ซ้ำนี่ก็เมื่อยอยู่เด้อ หอบ ตื่นแต่อันโตอันวังยานี่ล่ะ คือจังเขาสิกัดเฮานี่เนาะ
ถ้าจังหวะที่เฮาแล่นมาแล้วเพิ่นแล่นสวนเฮา แต่ว่าเฮาสิเกิดหยังขึ้น
วาย เขาถือเขาโดดคาบส่งเฮาเด้เนาะ มันบ่คาบส่งดอก คาบขาจังซี่แหม อ๋อ แม่น ร่องน้ำลึก นี่เรากลับแล้วค่ะ ห้ามขีดเขียนลงในสถานที่นี้ทุกแห่ง
หมอลำบอยเอาลงบ่ หมอลำบอยหาตะไลลง
พุ้นน่ะ จักเพิ่นพากันท้วงหยัง นกเขาท้วงตาแม่บ่ฮื้อใดบุ แต่ละคน บุยบุยอยู่ เออ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นสะออน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นสะออนเจ้าของ เฉพาะเพิ่นท้วง พุ้น
โอ้ พุ้น เสยผม
เสยผม บุย พุ้นน่ะ
มีความสุข
มีความสุขที่สุดในสามโลก
เออ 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 ตัดหอด เออ มันสโลว์
เออ เออ
ตอนยิ้มมีความสุขเลยนะ
นี่ค่ะ
เอามา มาตะโกนขึ้นอีกบอก
โอ้ย บ่ได้ไปน้ำตกง่ายดอกเด้อ บ่ได้ไปน้ำตกง่ายดอก ถ่าเขาเจ้าอยู่ เขาเจ้ายังอยู่โหมดสโลว์โมชั่น สโลว์อะไรอยู่ พุ้นนะ พุ้นนะ เพิ่นแต่งกันไว้ อันนี้เป็นโบสถ์กลางน้ำที่เราเข้าไป อันที่ข่อยเข้าไปมาบางยานี่พี่น้อง ข่อยเข้าไปหม่องนี้มาบางยานี่ ที่ไปไหว้พระหั่นนะคะ ตอนนี้เนี่ย อันนี้ด้านหลังนะคะ เป็นโบสถ์กลางน้ำ
ก่อน เดี๋ยวนะพี่นาง <laughs> คันว่าดัดบัตรเครดิตมันมีดอกนี่
เลื่อนมันไปวันที่ 20 พุ่น
มันจะโพดโพด ดูมันก็ได้งามคักงาม
โอ้ย พุ้นน่ะวิว
มันธรรมชาติเลยนะ
มันดูเป็น
มันบ่ได้เหมือนอันแต่งนะ
โอ้ย ปีนี้
กล้องไอโฟนน่ะบ่ได้สู้กล้องมึงเลยหั่น มึงไปเบิ่งส้มโอแน่ ฮูขุมขนกูมีจักฮูเห็นเบิด
เอา เขาละเอียด อันนั้นเขาละเอียด
สิละเอียดไปใส่ จะโพดซะ
สะออน
คนงามบ่อันนั้น
เฮากะ นี่เด้
โอ้ย มันเพิ่นเปิดน้ำพุ
มันบ่มีนักท่องเที่ยว วันนี้ มื้อนี้วัดเงียบ มื้อนี้วัดเงียบ
อันเพิ่นเปิดไฟ
ตอนที่เราจะถ่ายเราต้องรอกล้องให้มันเซ็นเซอร์ค่ะ
ใช่ แม่น เฮาต้องจึ้งซะก่อนจั่งกด ให้มันโฟกัสเฮาได้ซะก่อนเฮาจั่งกด
มันจับภาพเฮา
จริง นี่เห็นบ่ ตอนนี้มันจับแล้ว
มันจึ้งแล้วแม่นบ่นี่ แม่น เออ หั่นเด้ มันจึ้งแล้ว
เออ
พุ้นน่ะ
มันจึ้ง ผู้ใดเพิ่นสะออนเพิ่น ใสๆๆๆ
พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ ผู้เพิ่นมีความสุขที่สุดในสามโลก เพิ่นได้ออกจากบ้าน
เพิ่นลันลา
เออ เพิ่นลันลา เพิ่นได้ออกจากบ้าน
ว่าตอนยิ้มให้บ่อันนั้นเนาะ
บ่ได้แนมกล้องติ
เออ เอาไหม เอาไหม เอาไหม
นี่ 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 เดินนี่เลยนี่ เนี่ย
โอ้ ไปตอนขึ้นบันไดพุ้นน่ะ
ตอนลงบันไดมาจั่งสวย
ถ่ายมันแน่
อ่ะ มึงสิถ่ายจั่งใด
ถ่ายสโลว์โมชั่นเลิศ
อันนี้วิวภูทอกรอบนอกนะคะ สวยงามมากมื้อนี้
ถ้ามีน้ำพุมา